สบายดีพี่น้องสู่กุทุกคน มื้อนี้บาสติก็พาทุกคนมาเลาะอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิคือเก่าเนาะมาอัปเดตสถานการณ์มาเบิ่งนักท่องเที่ยวกันว่านักท่องเที่ยวจะน้อยจะหลายส่ำใดนะทุกคน ก็ตอนนี้อยู่ที่ เขาเรียกอะไร ตรวจบัตรเอ้ยบ่แม่นตรวจบัตร <laughs> ขาออกเนาะผู้โดยสารขาออกกันทุกคนหรือว่าคนต่างประเทศจะบินออกจากประเทศไทยเนาะนี่คือจำนวน คนต่างประเทศมาเที่ยวประเทศไทยและสิเตรียมตัวบินออกจากประเทศไทยเนาะทุกคน หรือว่าเป็น บ่อน เช็คอินก็ว่าได้เนาะทุกคน บ่อน โหลดสัมภาระบ่อนบินเนาะทุกคน บาสติก็บอกบ่ถือ คนโอ้ย มาเป็นกลุ่ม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 เรื่อยๆเนาะพี่น้อง สุดยอดประเทศไทยมีประสิทธิภาพหลาย มี สิ่งที่ให้ต่างชาติ น่าสนใจขนาดเลยนะทุกคนนี่ในสนามบินก็มีคนกวาดมีคนถูมีคนเก็บเรื่อยๆเนาะบ่แปลกดอกสนามบินเพิ่นมันจังมีความสะอาดหรูหราทันสมัยเบิ่งแล้วก็ ใครก็อยากมาเที่ยวอยากมาเห็นนะทุกคน นี่คือประเทศไทยเนาะ Amazing Thailand เนาะ นี่ก็เป็นเขาเอิ้นอะไร หยังเนาะเป็นพระพุทธรูปบ่ เนาะหรืออิหยังนะบ่สติก็บ่ฮู้เนาะเรื่องทอง อารามแล้วเนาะซึ่งสวยงาม คนที่จะมาเหยียบประเทศไทยหรือว่าคนที่มาเมืองไทยก็ต้องเห็นสิ่งที่ เขาเรียกได้ล่ะ สื่อถึงประเทศไทยหรือว่าเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะ ก็มี ความเป็นวัฒนธรรม มีความแบบ โอเปื้ออารีเนาะมีจิตใจน้อมน้อมนี่คือ สิ่งที่เอิ้นได้ว่าคนไทยเนาะทุกคน นี่เลย สวยงามขนาดเลย สีทองเหลืองอารามเลยพี่น้อง ถ้าคนได้ฮู้ว่าเพิ่นเป็นองค์เอียงก็คอมเมนต์บอกบาวซาตีเด้อทุกคน บอกบาวซาตีเด้อทุกคน นะ โอ้สุดยอดเลย สวยงามเนาะ อันนี้ก็เป็นคนกำลังจะบินออกจากประเทศไทยทุกคนมาเช็คอิน ม่วนนำเมืองไทยเด้พี่น้องเอ้ย พอสติเห็นแล้วก็ประทับใจม่วนนำพี่น้องฝั่งไทยดี ที่เพิ่นมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมมาชมบ้านเมืองเพิ่นเนาะ กะเพิ่นกะสู่ส้นมา วางหลักฐานวางระบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ยุทธศาสตร์ได้ดีเลยเนาะซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยก็ว่าได้ที่จะเดินทางมาประเทศไทยนะทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนชาติได้มากกับแบบ ต้องติดใจไทยแลนด์ เพราะว่าความเป็นไทยเนาะ คำว่าความเป็นไทยใน ความคิดของต่างชาติเนาะที่บ่าวสติเห็นเพิ่นแบบ ไปสัมภาษณ์เนาะถ้าคิดเห็นประเทศไทย
คนไหนจะไปไอ้เนี่ยใกล้จังอ่ะบอกลูกค้าไป
ถ้า เพิ่นจะได้ล่ะ มันมีรายการหนึ่งที่แบบสอบถาม ความคิดเห็นของต่างชาติเนาะถ้าขึ้นชื่อคำว่า Thailand แล้ว คิดเห็นอิหยังก่อนประมาณว่าเนาะ ก็สิมีคำตอบนะฮะหลักๆเลย ก็ผู้คนอัธยาศัยดีนะทุกคน ผู้คนอัธยาศัยดีก็สิประมาณนี้นะ ผู้คนอัธยาศัยดีอาหารไทย และก็ เพื่อนจะได้มวยไทย รอยยิ้มนะทุกคนสุดยอดอีหลีประเทศไทย มันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะทุกคนที่บาสตีเอ่ยมาบ่หมดนั่นก็คือบาสตีจำบ่ได้เนาะ <laughs> มันหลายอย่างอีหลีที่ต่างชาติเพิ่นประทับใจ คนไทยประทับใจเมืองไทยเนาะ หลั่งไหลมาเรื่อยๆพี่น้องเลยสุดยอดหลาย โอ้นี่แหละคือ เมืองไทยเนาะเฮ็ดให้ต่างชาติแบบติดใจหลงมนต์เสน่ห์ของเมืองไทยก็ว่าได้ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยควรไปประยุกต์ใส่แล้วก็ปรับใส่เนาะเบิ่งว่าประเทศไทยเพิ่นใส่หลักฐานแนวใด ใส่กลยุทธ์แนวใดเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติเนาะนี่แหละคือเงินก้อนโตสำหรับคนไทยเลยก็ว่าได้เป็นรายได้ที่แบบว่าค่อนข้างจะแน่นอน แล้วก็เป็นรายได้ที่แบบว่าลงทุนบ่หลายนะทุกคนเนาะซึ่งบอสตียอมรับว่าคนไทยเนี่ย เขาสามัคคีกันบ่ว่าสิเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าตัวบุคคลเองเนาะก็มีส่วนช่วยให้ชาติเจริญได้เช่นกันเนาะยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวปุ๊บ บ่ว่าสิเป็นราคาอาหาร ก็เป็นราคาเดียวกับต่างชาติ บ่ว่าสิเป็นการบริการต่างชาติเนาะเฮ็ดให้ต่างชาติที่มาซื้อของซื้อหยังแล้วก็ต่างชาติก็ประทับใจบางเทื่อก็แบบ ให้ต่างชาติกินฟรีบ่หรือว่าซอยเหลือต่างชาติฟรีบ่เนาะล่าสุดที่บ่าวสติเห็นเนาะช่อง TikTok ของพี่คนหนึ่งเราเป็น ช่างภาพเนาะบ่าวสติก็จำบ่ได้ว่าจังไดเนาะเพิ่นก็ หาถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวหรือว่าต่างชาติเนาะที่มาเที่ยวประเทศไทยเพิ่นก็แจกตั๋วแบบว่าเรือ ให้ชาวต่างชาติคู่ผัวเมียคนนั้นเนาะเฮ็ดให้ชาวต่างชาติคนนั้นก็แบบประทับใจคนไทยเขาไปใหญ่เลยเนาะทุกคนประทับใจคนไทยแฮงเนาะที่แบบ พี่คนนั้นเอาตัวแบบ ท่องเที่ยวให้ต่างชาติเนาะต่างชาติก็เลยแบบโอ้ประทับใจแฮงแบบว่าบ่น่าเชื่อว่าคนไทยสิใจดี เห็นแต่แบบว่าเขาบอกว่าประเทศไทยน่าเที่ยวใจดีเป็นสยามเมืองยิ้มสินะบ่คิดว่าเจอกับตัวเองสินะ เขาสัมผัสนักท่องเที่ยวคนนั้นนะ บอสตีเลยมองว่านี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับการดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะบ่ว่าสิเป็นตัว บุคคลเอง หรือว่าคนไทยเองเนาะก็ซอยกันขนาดทุกคน บาวสาตียอมรับเลยว่า คนไทยซอยกันได้ดี นะบาวสาตีบ่ได้อวยเนาะถ้าคนใดที่มาเที่ยวประเทศไทยทุกคนสิสัมผัสได้เองดอกเนาะสิ่งนี้มันสัมผัสขึ้นได้โดยอัตโนมัติเลย นะ แล้วก็สิเห็นโดยตาตัวเองเลยเนาะบาวสาตีบ่ได้เว้าขึ้นมาในสิ่งที่มันบ่แม่นความจริงเนาะ บาวสาตีเว้าขึ้นมาเนี่ยคือสิ่งที่บาวสาตีเห็นล้วนๆบาวสาตีผู้ส่ำนั้นเนาะบาวสาตีก็เว้าแล้วก็อธิบายไปส่ำนั้นเนาะ หลายๆคนบอกว่าบาวสาตีโอ้ยมันแม่นบ่จังซั่นจังซี่อยู่หันอยู่นี่ยังบ่ทันได้เห็นมี กับบาวสาตีบ่ได้ไปเห็นบ่อนหันบาวสาตีเห็นในบ่อนที่บาวสาตีเห็นบาวสาตีก็เลยอธิบายในสิ่งที่บาวสาตีเห็นเนาะ ก็ขอโทษขออภัยบางเทื่อบางอย่างบาวสาตีก็อาจจะ เว้าตรงเว้าแห้งเกินไปเนาะ ก็สิเฮ็ดให้ไป เพื่อจะได้กระทบกระทั่งจิตใจของใครหลายๆคน ก็ว่าได้เนาะนี่แหละเป็นหลักฐานที่สำคัญสำหรับคนไทย โดยประเทศลาวเราเองก็ควรจะเอาเป็นแบบอย่างเนาะบ่ควรสิเอายิ่งเกียรติ บ่ควรสิแบบว่า เอาเกียรติยศเกินไปเนาะเกียรติมันกินบ่ได้แล้วซุมื้อนี้เนาะเขาแข่งกันด้วยเศรษฐกิจเขาแข่งกันด้วย ประชาชนมีอยู่มีกินแข่งกันด้วยประเทศชาติเจริญเนาะบ่ได้แข่งกันด้วยอำนาจ เนาะบางสิ่งบางอย่างลดลงไว้ก็ดีเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บาวสาตีก็อยาก ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ บาวสาตีเว้าเนี่ยบ่ได้หมายความว่าบาวสาตีแบบ สิมาโจมตีจังซั่นจังซี่แต่มันเป็นสิ่งที่ ควรจะเฮ็ดและก็เฮ็ดสาเนาะ อีกอย่างหนึ่ง อยู่ในสภาก็มีการต่อว่ารัฐบาลอย่างหนักหน่วงเนาะก็บ่ได้หมายความว่าบาวสาตีเป็นประชาชนและบาวสาตีสิเว้าคนเดียวซึ่งข้อมูลนี่บาวสาตีก็เอามาจาก ท่านนางเองบาวสาตีก็จำบ่ได้เนาะที่อยู่ในสภาลาวเพิ่นก็เว้าไว้หลายๆอย่างว่า อย่าเอาเกียรติไว้หลายลดลงได้บ่เกียรตินี่เกียรติยศเนาะเพราะว่าเกียรติศักดิ์ศรีบางสิ่งบางอย่างมันก็กินบ่ได้ เกียรติยศศักดิ์ศรีของคนคนเดียวสิเอามาตัดสินของคนทั้งประเทศเนี่ยมันก็บ่ได้เนาะเบิ่งตัวอย่างประเทศไทย เบิ่งตัวอย่างประเทศไทยเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เพิ่นก็ประสบความสำเร็จ เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาคือ นักท่องเที่ยวนี่มาเที่ยวประเทศไทยนี่เป็นการที่แบบ เขาขนเงินมาให้เลยนะทุกคน
Hello, hello from Germany.
<laughs> ส่วนทักทาย Hello from Germany เนาะมาจากเยอรมนีนะทุกคน สุดยอดเลยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวชาตรีเด้อทุกคนก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บ่าวชาตรีอยาก มานำเสนอและก็อยากให้หลายๆคนได้เห็นมุมมอง ของประเทศไทยเนาะทุกคนมันสุดยอดอีหลี มันเป็นสิ่งที่ ควรเอาเยี่ยงอย่างเลยเนาะทุกคน การที่เราเอาเป็นแบบอย่างของคนที่ ประสบความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องดีแม่นบ่ล่ะทุกคน เพียงแค่เราทำตามของคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วถ้าเราประสบความสำเร็จคือกันกับเขามันก็เป็นสิ่งดีแม่นบ่ล่ะ นี่แหละคือ สุดยอดเลย สุดยอดเลย สุดยอดหลาย โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวชาตรีด้วยทุกคนไปละบ๊ายบาย